เราเป็นคนคอแห้งอ่ะ
อือหือคอลึกหรือเปล่า
มิดหรือเปล่าล่ะ
อือหือเธอกลัวจะเข้าไม่สุด อันนี้พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อกิฟต์ค่ะ
เย็ดเคชื่อคล้องจองกับผมอีกแก
ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อไกด์ครับ เป็นไง
อ่า
กิฟ
ทำไมลงชื่อไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ
กิฟไกด์เป็นไงเย็ดเคเข้ากันเชียวเอ้ยอันนี้ใส่เสื้อสีชมพูจริงๆเราก็เป็นคนชอบสีชมพูอะเนี่ย
ใช่เหรอ
อืมใช่เราเป็นคนชอบสีชมพูซะด้วยดิ
เปล่า
ใช่ครับ โอ้ยโอ้ยหมอกลงหมอกลง
บอกลงจริง
อืมถ้าทางจะหนาวอะแถวโน้นนะมีหมอกแล้ว
อยู่เชียงรายตอนเนี้ย
เจ็ดเคหนาวป่ะแถวนู้นอะ
หนาวดิ
โอ้ได้ได้ได้คนกอดกันหรือยังครับผม
บอกเต็ม จะมาเป็นให้เหรอ
อะไรนะ
จะมาเป็นให้เหรอ
ก็ว่าอย่างนั้นนะอืมว่างด้วยช่วงเนี้ย
ก็มาดิอยู่แถวไหนอะ
อยู่กำแพงครับผม
ๆอ๋อนั่นไงกำแพงอ่ะข้างหลังอ่ะ
ใช่ครับใช่อีกหน่อยก็จะไปอยู่กำแพงสีขาวๆแล้วน่ะ
จะจะเป็นผีสิงอยู่นี่เหรอ
อ้าวตลกเหรอเธอเดี๋ยวเราก็ซัดหน้าให้หรอก
เราผิดอะไรอ่ะ
จับบัตรด้วย
เราเธอไม่ได้ผิดอะไรหรอกเราแค่หาเรื่องเธอไปงั้นแหละ หาเรื่องต่อยเธอเธอรู้ว่าทำไม
เธอต้องจัดฟันไป
อะไรนะ
ทำไมเธอต้องจัดฟัน
ทำไมเราก็ไม่อยากจัดฟันหรอกจริงๆอยากจัดทุกวัน หยอกอะเล่นล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ขนาดล้อเล่นนะเนี่ย
อะไรนะ
ขนาดล้อเล่นนะเนี่ยถ้าพูด
ไอ้ปากอะไอ้ปากอะก็บอกว่าล้อเล่นแต่ในใจคิดจริงๆ
เนี่ย
เฮ้ย อันนี้
เล่นเกมเหรอ
อะไรนะ
เล่นเกมปะเนี่ย
ไม่เล่นเกมครับผมเล่นค้นอย่างเดียวตอนเนี้ย
เอามามา
นี่
มา
อย่าเก่งเลยเชียว
อย่านะ
อันนี้อันนี้เรียนกันอยู่ปะ
เรียนค่ะ
เรียนค่ะ
เรียนเรียนเกี่ยวกับอะไรอะ
เรียนรปสอ่ะ
เช็ดเคอะไรวะ นี่เรียนเรียนอยู่ปีอะไรแล้ว
ปีสี่แล้ว
อุ้ยใกล้จบแล้วดิ
ใช่
ใกล้ตายแล้ว
เอา เอาเอาสักดอกไหมเอ้ยไม่ใช่เอาเอาสักช่อไหม
เอาเป็นดอกได้ปะเอาเป็นดอกได้ปะ
อ่ะโอ้น่าจะหลายดอกอยู่นะเธอ
ดอกเดียวก็พอแล้ว
โอ้ทั้งสวนเลยแหละเธอน่าจะหลายๆดอกอ่ะ
จัดจัดมาให้ด้วยไหมล่ะแล้วชอบอะไรที่มันจัดจัดอ่ะ
โอ้โหเราจัดบ่อยด้วยดิเธอ
เธอจัดจ้านหรือเปล่า
โอ้โหจัดจ้านในย่านกำแพงแล้วเราอะจริง
กำแพงอะไรกำแพงแสนเหรอ
หึกำกำกำแพงเพชรครับผม ไม่ใช่เพชรธรรมดาด้วยนะเธอ
เป็นไรอ่ะ
เพชรกำแพงยิง
กำแพง
เออ
คิงกำแพงคิงกำแพงย่อ
เอออย่าไปผวนสิ
คุณไม่ต้องห่วงกูก็พูดเอง
อืม ไม่น่ารักเลยอะเธออะเอออย่าไปผวนสิ
ไม่น่ารักแล้วรักปะล่ะ
กูถามกูไม่พูด
อะไรนะ
ไม่น่ารักแล้วรักปะล่ะ
จะรักมาไว้ห้องทั้งคู่เลยแต่
เอาเพื่อนเราไปคนเดียวก็พอแล้ว
ทำไมหรอ
ไหวเหรอ
เพื่อนเธอก็ไม่น่าจะไหวอะถ้าเจอเราเอ้ยไม่ใช่
ดีดีดีเธอกับเราอ่ะใคร จัดมากกว่า
อือหือเธอเอ้ยห้องเรานี่รกทุกวันเราก็จัดทุกวันนะเราจะบอกเธอให้
ระวังซีดนะ
โอ้โหระดับนี้ไม่มีซีดครับผมดูด้วยเธอระระดับเนี้ยระดับเนี้ยแข็งครับผม
เราเราชอบจัดเช้าเที่ยง
แข็ง
เราเราชอบจัดเช้า
แข็งแรงเหรอ
เช้าเช้าเที่ยงเที่ยงเช้าเช้าเช้าว่าไม่ใช่เหรอ
อืม เย็ดเคภาษาเฮียอะไรเนี่ย
พูดว่าชักแล้ว
เฮ้ยใส่แว่นด้วยเหรอ
บอม
อ๋อเปลี่ยนจากใส่แว่นมาใส่เดี่ยวปะล่ะ
ก็มาดิ
เย็ดเค
ก็มาดิ ส่ง location มาเลยส่งมา
มันจะเก่งแค่ไหนกันเชียวเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเธออยู่จังหวัดอะไรนะ
มันไม่ใช่ไหน นคร
นคร นครนายก
นครราชสีมา
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่อยู่นครพนม
เฮ้ยนครอะไรกันแน่
นครพนมค่ะ
อ๋อ
อุ้ยยุง
เฮ้ยเราไปช่วยไล่ยุงไหม
มาดิห้องเรายุงเยอะมากเลยอยากให้เธอมาไล่ไล่ยุงให้เรา
โอ้ เราจะไล่ยุงออกไปให้หมดแล้วเราจะปล่อยงูลงไปในนั้น
เธอไล่ลุงตู่ให้เราด้วยได้ปะล่ะ
เอ้ยเย็ดเคเราหมั่นหน้าพอดีเอ้ยไม่ใช่เราเล่นแล้ว
แต่เราเลื้อยเก่งกว่างูนะแต่เราเลื้อยเก่งกว่างูนะ
อืมของอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะเชื่อคำพูดนะดิ
อันนี้อันนี้
พอดีอยากพิอยากอยากอยากพิสูจน์อะครับผม
ต้องมาดูเองนะว่า เออ ต้องมาดูเองเราเลื้อยเก่งมากเราเลื้อยเก่งมาก
เย็ดเคไอ้สัตว์เอ้ย แม่
ได้ไปม็อบกับเขาปะ
โอ้ยังไม่ไปม็อบเลยตอนเนี้ยอยากจะไปห้องใครบางคนแล้วตอนเนี้ย
มาห้องเราดีกว่าไม่ต้องไปม็อบหรอกเดี๋ยวเราพาจัดม็อบเอง
เออเอาตรงๆห้องเธอมีอะไรเด็ดเด็ดปะล่ะ
มีเรานี่แหละ
คือ เด็ดขนาดไหนอะ
เด็ดขนาดพริกยังเอาไม่อยู่อ่ะ
เช็ดเคพูดเป็นเล่นไป
เรากลัวเธอเราเรากลัวเธออายุไม่ยืนเธออย่ามาห้องเราเลยเราชอบจัดมากเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เราชอบจัดเช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็น
เช้าเที่ยง
เช้าเย็นเย็นนะ
เช้าเที่ยงเย็นไอ้เหี้ยกูว่าเดินน่าจะเอวเคล็ดอะ อันนี้เล่นต้องเล่นแบบเล่นแพ็คคู่เหรอเล่นคนเดียวไม่ได้อย่างนี้เหรอ
เล่นได้แต่ก็อยากเล่นกับเพื่อนไง
อ๋ออ่าหาไอหาตัวช่วยอย่างนี้เหรอ
ใช่
เช็ดเค
มีมีคนละเครื่องนะแต่แต่เขาไม่อยากเล่นอยากเล่นเครื่องเดียวกัน
อ๋ออยากเล่นคนเดียวกันมั้ยล่ะ
ก็มาดิสองหนึ่งก็มีปัญหานะ
เอาเรื่องจริงๆว่ะไอ้เหี้ยเด็กแถวโน้นเนี่ยเอ้ยเอ้ยพี่แถวโน้นเนี่ย
ไม่อยากเป็นพี่อ่ะ
อยากเป็นอะไรอะ
อยากเป็นเมียเธอ
อืมก็น่าจะได้เป็นเร็วๆนี้นี่แหละอืมถ้าเกิดกูได้ไปนครพนมมานะ
เอาละเอาละ
กูจะจับทำเมียให้หมดเลยเชียว
ก็มาดี
เธอรู้จักขุนช้างขุนแผนมาละนี่แหละเราอะคือเป็น
รู้จักวันทองหรือเปล่าล่ะ
เยสเอาเรื่อง ไม่มีใคร
เรายืนหนึ่งเพราะว่าอะไร
ไม่มีใครยอมใครจริงๆนะเนี่ย
เรายืนหนึ่งนะเรื่องนี้อะเพราะว่าไม่มีใครยืนด้วย
ตัวนั้นตัวนั้น ตัวนั้นน้องออกไปแล้ว
เออสมควรครับผมเอ้ยไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น
ใช่ตอนนั้นเราออกไปแล้ว
โอ้หิวน้ำว่ะ
กินไหมจะป้อน
เราก็หิวน้ำแต่เราหิวน้ำอย่างอื่น
อ่าน้ำอะไรอะเธอ
น้ำปั่น
น้ำปั่นน้ำปั่นหวานด้วยนะเธอ
โอ้ยสับปะรดยิ่งหวานเลยนะ
เช็ดเค พอดีเลยเพิ่งกินมาสี่ห้าลูกอะ
เอาละเอาละ ต้องหวานแน่ๆเลยต้องหวานแน่ๆเลย
ไม่เอ้ยอันนี้อันนี้เออพูดเฉยๆก็จะไม่เชื่อเอา
แต่ว่าสับปะรดที่นครพนมหวานมากเลยนะ
ทำไปเล่นไปกูอยากยกซดเลยเชียว <laughs> กูจะถอดลีกินให้เลยเชียว
ไม่ต้องถอดรีได้ไหมถอดอย่างอื่นได้หรือเปล่าล่ะ
ถอดเหล็กได้ไหม
ถอดอย่างอื่นถอดอย่างอื่นอย่างเช่นอะไรวะ
ถอดสร้อยไงมีสร้อยหรือเปล่าล่ะ
อ๋อสร้อยไม่มีครับผมช่วงนี้จนจำนำหมดแล้ว
เราก็ไม่เหลืออะไรเหมือนกันตอนเนี้ยละ
โอ้ดีนะยังเหลือเสื้อผ้า
ว่าจะขายเสื้อผ้าอยู่
เอ้ยเอาดิเถอะถอดเลยเอา
ถอดแล้วเนี่ย
เอ้ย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 ใจเย็น
เออ เย้
ใจเย็นแม่สาวน้อย อะไรนะเธอขออีกรอบนึง
เน็ตเราช้าแต่อย่างอื่นเราไม่ช้านะ
มันจะเร็วสักแค่ไหนกันวะมันจะไวกว่า ห้าจี เปล่าวะเนี่ยอย่างอื่นไม่น่าจะเร็ว
อย่างอื่นที่ว่าคืออะไรอะ
เร็วกว่านี้ก็ต้องเราแล้วแหละ
เช็ดเคกูนี่อยากลองเลยเชียวเสื้อชมพูเนี่ย
อยากลองต้องลองแล้วปะ
เออเอออย่าให้กูได้หลงไปแถวนู้นกันละกันนะอืมจริง
เรากินน้ำบ่อยนะ
อือหือกูจะล่อให้ลืมพ่อลืมแม่เลยเชียว
เราเป็นคนคอแห้งอ่ะ
อือหือคอลึกหรือเปล่า
มิดหรือเปล่าล่ะ
อือหือเธอกลัวจะเข้าไม่สุด ใจเรามันได้เธอเราบอกแค่นั้นแหละอืมใจเราสู้นะ
แต่ต้องใจถึงด้วยนะ
อือหือถึงเราอะ
ถ้าจะเล่นกับเรา
เรานี่ใจถึงอะเราพาเธอไปทัวร์ได้ทุกที่อะ ทัวร์ทัวร์ประมาณพวกเออโซฟาระเบียงขั้นบันไดอะไรประมาณ
ไม่อะเราชอบห้องน้ำมากกว่า
ชอบห้องน้ำมันจะเสียงกล้องเลยนะ
เราชอบอะไรที่มันดัง
เชียดเคกูอยากได้แพ็คคู่เลยว่ะ งออันนี้คือในรูปมัดผมด้วยมีคนรวบรวบผมให้หรือยัง
ยังไม่มีเลย
เช็ดเค อ่าให้เรารวบให้ไหม จะรวบช่วงประมาณเอ่อตีหนึ่งตีสองแล้วก็รวบให้ได้นะเธอ
รวบตอนหกโมงเช้าด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ล้างหน้าไก่เอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยผิด
แบบว่าไปเรียนมาแล้วพักเที่ยงด้วยได้ปะรวบผม
โอ้โหเธอขอให้บอกแค่นั้นแหละสะกิดขอแค่สะกิด
ทุกนาทีได้หรือเปล่าล่ะ
อะไรนะ
ผมเราหลุดบ่อย ผมผมเราหลุดบ่อยทุกนาทีได้หรือเปล่า
โอ้โหเธอจะหลุดอะไรขนาดนั้น ถ้าหลุดขนาดนั้นก็โกนเถอะ
จิกหัวมันเลย
โอ้ยอันนี้โอ้โหท่าทางน่าจะดูดเก่งอมเก่งเอ้ยไม่ใช่น่าจะดูดเก่งอย่างเดียว
เราอมเก่งนะอมไอ ไอติมใช่ปะ ชอบมากเลย
อ๋อ อ๋อ อมอย่างเดียวเหรอไอติมอะ
มองหน้ามองหน้ากันเฉยๆไม่ได้หรอ
ก็ที่จริงก็ตั้งใจจะมองนมนั่นแหละไม่กะไม่อยากมอง
เห็นหรอ
ไม่ไม่น่าจะเห็นนะเพราะว่าไม่น่าจะมี
เอาแย่งเฉยเลย
ไม่มีหรอก แต่นมแท้นะ
เจ็ดเคไหนลองคำเอ้ยไม่ใช่ไหนไหนไหน
ปกติก็ไม่ใส่อยู่แล้ว
เฮ้ยเอาไปเล่นไป
ใส่จะใส่เดี่ยวอย่างเดียวเลยอย่างอื่นไม่ใส่เลย
ใช่
ก็มาดิครับมาดิครับไอ้เหี้ยมาดิครับมาดิครับ มาดิ
ไม่อยากเสื้อจังเลยเสื้อสีดำเนี่ย
แหม แน่จริงอะถอดเลย
อืม
กำแพงขาว
กูก็อยากจะถอดโชว์เลยวะ
กำแพงเขา กำแพงคือขาวจังเลยอะ
ฮะโอ้คือขาว
กำแพงขาว
ขาวอะขาวอะขาวหมดอะขาวแบบเนียนเท่ากันเลย
ขาวหมดจริงเปล่า
ใช่ปะ
อะไรนะ
ขาวหมดจริงๆเหรอ
จริงจริงมาลองดูปะล่ะ
มึง มึงเขามีรถป้าตอนเนี้ยอยู่ไอ้ อะไรนะขนส่งอะรถมันยังเดินอยู่ไหม
เนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเลขบัญชีมาสิหนูเลขบัญชีมาสิหนูเดี๋ยวพี่โอนค่าน้ำมันให้เลยน้อง
เอาล่ะเดี๋ยวเราปั่นจักรยานไปรอเราหน่อยนะ
ๆเจ็ดเค มาได้แต่อย่าเอาโควิดมานะเธอ
เราไม่ติดโควิดหรอก
แต่เราจะติด
ติดเลยอะไม่ไม่ติดโควิดแล้วติดเลยอะ
ติดเธอมากกว่า
อ๋อ อ๋อ
ติดแล้วออกยากเลยนะ
โอ้โหแน่ใจ
ก็ลองดู
อืมกูจะอื้อหืออื้อหือสดเลย
มองละ
อะไรนะมองหน้าเธอเดี๋ยวเธอก้มดูอะไรกันอะเราอยากรู้ไง
ก้มดูไอ้นั่นแหละ
อะไรวะ
ไอ้ดูกำแพง
อ๋อใหญ่อยู่นะ ยาวด้วยไอ้ที่สำคัญเนี่ย อืม
โอ้ยคุยอะไรกันวะ
โอ้
กำแพงไงกำแพงเมืองจีนมันยาว เธอแบตเราจะหมดแล้วนะ
ก็ชาร์จ
ไม่มีคนมาเสียบให้ให้เสียบอ่ะ
เจ้ากี่คนอยู่ในนี้อ่ะ
เอาเอาสักสอง
ก็มาเลยก็มาดิ ปลั๊กไฟห้องเราเยอะมากเลยนะอยากให้เธอมาเสียบอยู่นี่
อื้อหือเธอเอ้ยเราเสียบจนพุนหมดอะ
ไม่เป็นไรเราซื้อไว้เยอะ
คือเราเสียบเราเราเสียบถี่เลยนะเธอ
มา เธอจะเอากี่ปลั๊กในนี้เธอจะเอากี่ปลั๊ก
ถี่ยิบอะเราเสียบอะ
โอ้เราชอบเลยอะไรแบบเนี้ยอะไรถี่ๆอ่ะชอบ
เฮ้ย ใจไม่สู้อ่ะเย็ดเค
คือเริ่มพูดอะไรไม่ออกแล้วแหละ ไม่อยากหัวแล้ว
แม่
นครพนมร้านเหล้าเปิดนะ ถ้าอยากไปเที่ยว
เช็ดเค อยากโดนมอมวะ
ไม่ต้องไปถึงร้านเหล้าหรอก เธอก็เมาแล้ว
เย็ด
ถ้าเธอมาเธอจะไม่มีสิทธิ์ไปร้านเหล้าเลยเพราะว่าเธอเหนื่อย
ทำอะไรเหนื่อยอะเธอ
เราจะพาเธอไปวิ่ง
อืมกูรู้ว่าซื้อผ้าไปฉี่ อยากละเล่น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 
มานี่เธอตัวเหลืองแน่
เออ ได้กินแต่มาม่าใช่ไหม
เอา
พูดแบบพูดกูเลย
แล้วมึงแล้วมึงไปต่อไม่เป็นหรอ
พูดกูแล้ว
เอา <laughs> อะไรวะเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ย เบื่อ
อันนี้ถอนหายใจนี่คือเหนื่อยจากเพื่อนใช่ไหม
ใช่ เหนื่อยจากเพื่อน
อ่าฮะนึกว่าเหนื่อยกับเรา
ไม่เคยเหนื่อยหรอกแต่เธออะ
เย็ดเค มันสู้จริงๆว่ะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ว้าสูงยาวเข่าเด
ดีแล้วกูไม่รู้
อย่างอื่นก็ดีนะของเราอย่างอื่นก็ดีนะ
เอ่อหมายถึงปากใช่ปะล่ะ
ใช่ปากเราดีมากดีก็มาดีก็มาต่อยดิ
ปากแฟบเหลือเกินเดี๋ยวกูลอยฟันหลุดเอ้ยไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอกหยอก เธอแบตแบตเราจะหมดแล้วอะ
ชาร์จ
เราโอ้โหปักอยู่นู่นเลย
มาเสียบตรงนี้ก็ได้
มา หมายถึงเสียบอะไร
เสียบปลั๊กไหม
อ๋อเสียบปลั๊ก ไม่อยากเสียบปลั๊กอะไรอยากเสียบอย่างอื่นที่ไม่ใช่ปลั๊ก
เสียบปลั๊กกับเราก็ได้
อะไรนะ
มาเสียบปลั๊กกับเราก็ได้เรา
อืมเปลี่ยนจากเสียบปลั๊กเสียบเธอ
เอาละเอาละ
โอ๊ย
เข้าทางกูแล้วล่ะจังหวะเนี้ย
อะไรนะเข้าทาง
เปล่าครับผมไม่ไม่ไม่
จะเข้าเราเหรอ
อะไรเข้าแน่แหละเข้าแน่แหละ
จะเข้า เราเหรอ
เข้าเข้าน่าจะเข้าลึกเลยแหละระดับเนี้ย
จริงเหรอ ระวังหลงทางนะ
ครับ อะไรนะ
ระวังทางระวังหลงทางหาทางออกไม่เจอ
อือหือเราเข้าทางไหนเราจะออกทางนั้นเธอ
ปากแซ่บเหลือเกินพ่อหนุ่ม
อะไรนะแม่สาวน้อย
อ๋อ
แม่สาวน้องแม่สาวน้อยก็มา
ไม่เล็ก ไม่เล็กนะครับ
อืมไอเฮียช่างแอร์แล้วปะน่ะ
ในตำนานป่ะ
โอ้โหแต่อันนี้ยิ่งกว่าตำนานอีกอะใหญ่
ต้องดูที่สันคอแหละ
ดี ดี
เอ๊ะ
ใช่ไอเอ็กอะ เอ็กเอ็ก
อะไร เอ็ก เอ็ก นะ
เรา X หรือเปล่า
เออ
ต้องมาดูแล้วแหละว่า X อะไร อะไร
จะหลอกกูไปห้องละสิ
รุ่นนี้ไม่ต้องหลอกหรอกบอกให้มาเลย
เจ็ดเค อย่างนี้กูต้องไปแล้วว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย เอาตัวตัวใจเราสู้จริงๆนะเธอเนี่ยถ้าไม่มีโควิดนี่กูบิดไปแล้วเนี่ยปิดหมดปอกอะถอกหมดปลายเนี่ย
ถ้าเธอมาเราก็สู้
เช็ดเคไปถึงจะกระหน่ำให้เชียวเอ้ยไม่ใช่ไปถึงจะพากินข้าวเลยเชียว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาเรากินของหวานด้วยตัวขาย
ใช่ครับผมหวานเจี๊ยบเลยแหละ
อร่อยจัดเลยนะ
อืมห้ามขายห้ามขาย
ไม่นะพวกเรากลืนเลยไม่ขายนะ
แอะแอะแอะต่อแล้วกลืนได้
กินสับปะรดแล้วมันต้องคายอ่ะมันก็ต้องกลืนปะ
อ๋อก็ครับผมต้องกลืนครับผมอืมไม่กลืนกูจะตีให้
ขอโทษนะที่เราผิดตั้งแต่เราคืนลูกตัวเองออกไป
เจ็ด
โอ้ย
เอาเรื่องเอาเรื่อง จะจะจะเรียนตั้งแต่หัวจดเท้าเลยเอ้ย
เราจะเรียนตั้งแต่จรดหัวเลย
เย็ดเค
นี่ไง
ดีๆนะเรียนดีๆนะ ทำเป็นเล่น
ถ้ามาห้องเนี้ยเธอต้องงัดเข้านะ
อู้เราเราชอบงัด
งั้นทางนั้นเหรอ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเลย
โอ้ย
แล้วเธอจะได้เด้อเดียงเดาแน่เธอ
ไม่มันยังรู้ไม่ได้เลย
สนใจมาดู Netflix ไหม แต่มาถึงไม่น่าจะได้ดู Netflix น่าจะได้ซอยยิกยิกแน่นอน
ซอยถี่ปะ
โอ้โหเธอถี่แบบถี่ยับเลยอะ เธอรู้จักไอ้เดียวว่าไอ้หวีอะหวีที่มันเอาไว้หวีเหาอะถี่อย่างนั้นเลย
เราชอบมากเลยนะอะไรทีๆอ่ะมันสะใจ
อืม จริง กลัวจะเสียงหลงอะดิ
เราไม่กลัวนะเราไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเลยตอนเนี้ยมาเลย
เช็ดเคเหมือนอดอยากมาจากไหนวะเนี่ย เจอแบตเราจะหมดแล้วเนี่ย
ค่อยเจอกันก็ได้ไง
โอเคครับผม
เดี๋ยวบ๊ายบาย
ถ้าไปจากเราแล้วเธอจะคิดถึงเรานะ
เจ็ดเค โอ้โหขอคิดถึงทั้งวันทั้งคืนคิดถึงยันเอ่อยันลูกบวชเลยเชียว
อันเน่ลูกของเราใช่ปะล่ะ
ใช่กูจะจับทำเมียให้อย่าให้เจอจริง
ฮะ
อยู่ร่วมกันได้เวลาถ้าอยู่ร่วมกันได้ก็จับทำเมียให้เลยเชียว
มีปัญหาไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติด
อันนี้ใส่ลีสีแหละ
คนเลย สีเขียว
สีเขียวเอ้ย
เดี๋ยวเลยก่อน
อ๋อสีเขียวสีเขียว
ตอนแรกตอนแรกเราก็ใส่สีเดียวกันกับเธอแหละ
อ่าอ๋อตอนแรกตอนแรกเราก็จะใส่ใส่สีเขียวเหมือนเธอแหละ
แต่เราอยากใส่เดียวกับเธอมากเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย ถอดดิครับรออะไรอ่ะ
ก็มาดิ เอาตรงไหนมาดิตรงระเบียงไหมมันโล่งดี
ก็ โอ๊ะ ได้ระเบียงก็ได้ก็ชอบอยู่ตรงนั้นเลย
ถ้าวันไหนเจอเราอ่ะเราขอเบิ้ลนะ
เจ็ด เอาเรื่องอะไรเฮียเอ้ย
เราชอบเรียกลูกค้า
อะไร เด็ดเคหูได้ได้
เราเราชอบเราชอบเป็นหมามากเลยนะอยู่บนเตียงอ่ะ
เฮ้ย กูจะเครียดไหมไอ้สัตว์
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปหลอกคุณกันนะเราเราชอบเราชอบเป็นหมาแล้วให้ ขับเบียร์ให้อ่ะ
โอ้โหพอดีเลยเราเป็นคนที่ถักเปียเก่งมากเลยนะเธอ
ใช่ปะ
ใช่ เธอเราจะไปแล้วนะแบตเราจะหมดแล้ว
โอเคได้
โอเคครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ